อะไรจะเกิดเหตุการณ์แล้วก็
หวีให้ดีๆอ้วน
มาก
วันนี้มี ผัดผัก ถั่วฝักยาวเตี๋ยปลูกเอง แต่กะหล่ำปีเราซื้อที่ตลาดจ้ะ แล้วก็หมูหมักของแม่ ปลาทูทอดซื้อร้านพี่วัดนะคะ เจ้าประจำอร่อยมาก ไม่เค็มเกินไปและไม่จืดเกินไปกำลังดี แล้วก็ หมูยอคุณเดชอร่อยค่ะ ซื้อร้านพี่หม่อง ทอดให้เด็กๆกิน แล้วก็ต้มยำเก่าๆ หมูเค็มของเป้าสังเวียน ทางเข้าท่ารถบขสอันนี้ซื้อแต่เมื่อวานแล้วมันเหลือ แล้ววันนี้แม่ออยก็ได้เลิกใส่บาตรแล้วเพราะหลวงพี่มาเมื่อวานนี้แล้ว นัดกันว่ามาเริ่มใส่บาตรวันนี้เป็นวันแรกนะคะ วันอังคาร
อาจจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ที่ 1 พฤศจิกายน
ขนาดนี้ครับ
เตรดเตรดเตรดบออะไรอ้วนเตรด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  <laughs> วันนี้แม่ยำหนึ่งอย่าง เพราะมีไข่เค็มบ้านย่าให้ไข่เค็มมา แล้วก็ แม่ซื้อชะอมให้คุณด้วยนะแพรหนึ่ง คุณเดี๋ยวจะเด็ดไว้แล้วพรุ่งนี้จะทอดให้ทาน เก็บล้างให้เรียบร้อย พอเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ค่อยมาเก็บห้องครัวแล้วเช็ดทำความสะอาดอีกทีนึงไม่ได้ห้องครัวมันจะเปิดไม่ได้ แต่รู้สึกหงุดหงิดมาก ถ้าใครทำห้องครัวแม่เปิดเข้าใจ ใช่ แต่ว่าพอเราทำเสร็จก็ต้องรักษาความสะอาดไปเดี๋ยวไปใส่บาตรดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวแม่จะสวดมนต์ โอ้เจอเลยผ้าใบสีเขียว <laughs> ลืมไป นี่ทางนี้นี่ใกล้จะสว่างแล้วของวันใหม่ณสี่แยกภาษาหลักเมืองสิงห์บุรีณสี่แยกไฟแดงอะ นี่ค่ะ ใส่บาตรกันเนอตอนเช้า สาธุ